อ่ามันมี process เรื่องการทำงานก็คือว่าหนึ่งคือน้องเขาจะ snapshot เก็บ detail ต่างๆก่อน เพราะบางทีการสแกนมันอาจจะขาดหายไปนิดๆหน่อยเขาต้องเอา snapshot เป็น reference
อืม
แล้วก็ตัวสามตัวตัวสแกนจะมี สอง ตัว ตัวแรกก็คือตัว Architect จะสแกนเก็บ element ต่างๆ คือหน้าทรงผม ช่วงบ่าถึงเอว เอวถึงข้อเท้าแล้วก็เก็บรองเท้าเก็บรายละเอียดต่างๆพอเสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะใช้เครื่องมืออีกตัวนึงที่เป็นสแกนสามมิติเหมือนกัน เก็บทรงผม อีกครั้งหนึ่งเพราะว่าตัวนี้มันจะเก็บทรงผมได้ไม่ดีนะเราต้องใช้อีกตัวมาผสมเพื่อมาประกอบร่างกัน
อืม
ทีนี้จะสมบูรณ์แล้วนะครับช่วงที่เขาสแกนผ่านหน้าน้องจะเพิ่งกระพริบตาแล้วกัน เพราะว่าแต่ไม่ต้องเกรงตานะเดี๋ยวจะออกมาตักเบิ่งไปหน่อย <laughs> แต่ว่าแค่เกรงให้เห็นว่าผ่านไปก่อนแต่แป๊บเดียวครับแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วนะครับโอเคครับเริ่มสแกนครับผมขอช็อตบังคับครับ
กระพริบตาได้ยัง
ได้เลยครับ
แล้วถ้าเกิดว่าบางทีเราไม่ทำทั้งตัวได้มาทำแบบครึ่งตัวอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้เราจะเริ่มทำทำได้ครับแต่ตอนนี้อีก product หนึ่งเราเริ่มทำหัวแต่หัวแล้ว คืองี้ครับมันจะมีพวก Hot Toys
อ่าฮะ
กัปตันอเมริกาหรืออะไรที่มันสามารถถอดหัวโมเดลออกได้แล้วใส่หัวเราลง
ใส่เราแทน
ถูกครับ กำลังกำลังสนุกเลยครับตอนนี้คือคนกำลังแห่มาทำกันเต็มไปหมดเลย
เพราะว่าถูกด้วย
ใช่ครับแล้วก็มันเป็นตัวเราที่แบบบางทีอ่าคือข้อจำกัดของมันก็คือบางทีเสื้อผ้าของพวกโมเดลพวกนี้มันเป็นเสื้อผ้าจริงมันเป็นผ้า
อ่าฮะอ่า
แล้วมือเนี่ยมันมี movement ได้
อ่า
อ่าเขาก็จะแบบว่านิยมมา
ตัดหัวใส่หัวเรา
ทำตัดหัวใช่
ก็เจ๋งดีนะ เฮ้ยอันนี้มัน Xbox ไหมเหรอ
ถูกต้องครับ
เหรอเฮ้ยอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ครับไอตัวเนี้ยล้านกว่าบาท แต่ไม่ฮะไอตัวไอตัวตัวเนี้ยล้านกว่าบาทแต่ตัวเนี้ยแปดพันซึ่งทำงาน
ไหน ตัวนั้นน่ะล้านกว่าบาท
คือต้องทำงานคู่กัน
ไอ้นั่นล้านกว่าบาทนี่ยังได้ได้ไม่หมด
ยังได้ไม่หมดครับและส่วน แปดพัน ห้าพัน เก็บได้อย่างหนึ่งที่นั้นเก็บไม่ได้ที่ญี่ปุ่นที่ไหนก็ทำกันแบบนี้ครับต้องใช้ตัวเก็บมาเก็บ
เสร็จแล้ว
เรียบร้อยครับ
แค่นี้เอง
แค่นี้ครับแป๊บเดียว
ใช้เวลาไม่ถึงสิบนาทีนะครับแต่รอรับของอีกสามสิบวัน
สามสิบวัน
ของดีต้องอดทนรอ
แล้ว เราก็จะเอาไฟล์ต่างๆที่เมื่อกี้คุณน็อตเห็นแล้วล่ะไปประกอบประกอบทีนี้ทีละหน่อยทีละนิดทีละหน่อยกว่าจะได้จะเป็นโมเดลคุณน็อตออกมาอีกที
อืม ทีนี้สมมุติว่า ไม่ได้อยู่ดีถ้าคราวหน้าเรามาก็คือต้องทำอย่างนี้ใหม่
ถูกต้องอ่าถ้าคุณน็อตจะเปลี่ยนชุดก็ต้องทำใหม่แต่ถ้ามันจะมีเรื่องของนี้ครับ
อืม
reprint
อืม
เราทำไปแปดเซนแล้วแบบเอ้ยชอบชอบชอบ เอาไฟล์ตัวเก่ามามา reprint เป็นไซส์สักยี่สิบเซนได้ไหมก็ทำได้เพราะเราจะเก็บไฟล์ให้ลูกค้าในห้าปี
อื
ทุกคนเราจะเก็บไว้เลยเพราะว่าเราก็คิดไว้แล้วแหละว่าเผื่อหนึ่งโมเดลเสียหายบางบางบางท่านเสียหาย
มอืมอืมอืม ครับ
บางท่าน หาย
อืม
ย้ายบ้านโมเดลหายไปไหนแล้วไม่รู้นี่ก็มา
ครับ
reprint ได้อย่างถ้าน้องมันจะมีเรื่องของการ
อืม
grow up มากกว่าคือน้องที่แบบอายุ เจ็ดแปด ขวบผ่านไปแล้วไปห้าปีสิบกว่าขวบสิบจะเป็นหนุ่มแล้ว
อืม หน้าตามเปลี่ยนไปแล้วล่ะอืม
ใช่เขาก็จะเก็บเป็นเป็นเป็นสเกลไว้
อ๋อจากเด็กโตโตโตอย่างนี้ไปเรื่อยๆเหรอ
ถูกต้องครับ ยูนิฟอร์มอย่าลืมนะครับประเทศเราเป็นประเทศที่ยูนิฟอร์มเยอะมาก
อ่าอ่าใช่ใช่
อนุบาลประถมมต้นมปลาย
เออ อืม
มหาลัยรับปริญญาจนแต่งงานวน loop กลับมาชีวิตเดิมมีลูกเข้าอนุบาลมันวน loop ชีวิตเป็น grow up scale ขึ้นเลย
โอ้โหนี่ผ่านหมดแล้วยกเว้นแต่งงานกับตายสองอย่าง <laughs>
<laughs>
เรียบร้อยแล้วอ่ะตาท็อฟฟี่บ้างเชิญค่ะเชิญ
ครับเชิญครับผม
ค่ะ
เดี๋ยวยืนที่นี่ได้เลยครับ
เรียบร้อยแล้วทั้งสองคนนะครับหลังจากนี้ก็แค่รออย่างเดียว
ค่ะ
ถูกต้องครับ
รอเซอร์ไพรส์กับน็อตตัวเล็กๆนะครับที่จะเป็นตัวแทนของน็อตในวันนี้นะฮะแล้วก็ที่จะเติบโตในวันหน้าค่อยมาทำใหม่ <laughs> ท็อฟฟี่เหมือนกันอ่ะใครสนใจก็ตามนะครับก็มาได้นี่อยู่ตรงไหนของสยามมายังไงเปิดปิดกี่โมง
<laughs> ยินดีครับผม สะดวกสุดคือมามารถไฟฟ้าเลยครับที่ station ของสยามลงมาเสร็จลงลงฝั่งตรงข้ามกับพารากอนเราอยู่ที่สยามสแควร์ซอยหก
ครับผม ครับ
ค่ะ
ตึกหน้าเลย
เห็นเห็นชัดเจน
เห็นเลยลงมาเห็นบิลบอร์ดมี
ลงมาเจอเลย
limited edition เลย
บิลบอกใหญ่โตมโหฬารอ่านชัดเจนมี Limited Edition เดินเข้ามาเลย
ครับ สยามซอยหก
สยามซอยหกนะครับก็เข้ามาได้ใครสนใจนะครับเรียนเชิญกันมาเยอะๆนะ
ครับผม
วันนี้ขอบคุณพี่โจมากนะครับที่ทำให้ความฝันของผมกับน้องท็อฟฟี่เป็นจริง
ครับ ครับ
อ๋อใช่ค่ะ
ใช่ไหมนะขอบคุณน้องท็อฟฟี่ด้วยเหมือนกันนะครับที่ร่วมคลิกไปเที่ยวกับ
<laughs> ขอบคุณพี่น็อตด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
พี่ถึงสอง week ด้วยกันนะจ๊ะโอกาสหน้ามาใหม่
สนุกมาก ได้ค่ะ
โอกาสหน้าเชิญพี่โจเป็นแขกรับเชิญดีกว่า
โอ้
<laughs> สมัย
โอเควันนี้เวลาหมดแล้วนะครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกับรายการคลิกไปเที่ยวไปได้ใหม่นะจ๊ะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ